เดือนอะไรคะเดือนที่หนึ่งที่มีวันขึ้นปีใหม่ด้วยเดือนอะไรคะ เดือนมกราคมนะคะมกราคมหรือมกราคมอ่านได้ทั้งสองอย่างแล้วก็ตามไปแต่ละเดือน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 นี้อากาศเป็นอย่างไร เดือนไหนฝนตกเดือนไหนฤดูฝนเดือนไหนฤดูหนาวเดือนไหนมีกิจกรรมสำคัญเช่นเดือนนี้ต้องมีวันลอยอะไรนะ ลอยกระทงนะคะลอยกระทงปีนี้ตรงกับวันที่เท่าไหร่ ตรงกับวันที่เท่าไหร่ลูก โอ้เก่งจังเลยดูปฏิทินไปแล้วใช่ไหมคุณครูยังจำไม่ได้เลยเพราะว่ายังไม่ได้ดูเลยว่าปีนี้วันลอยกระทงวันไหนเอาละค่ะวันนี้คุณครูมีความรู้ให้กับเด็กๆในเรื่องของก่อนที่เราจะไป ใช้เวลาทดสอบก่อนเรียนนะคะคุณครูมีเรื่องราวของเด็กๆกลุ่มหนึ่งเขาจะไปทำอะไรกันนั้น เป็นนิทานเรื่องราวความรู้ให้กับเด็กๆนะคะอ่ะมาดูพร้อมๆกันวันนี้สิบสองเดือนของไทยเด็กๆจะมาสำรวจที่ว่าในเดือนไหนมีกิจกรรมอะไรบ้างนะคะสิบสองเดือนของไทยเด็กๆก็มีความสุขกับการอะไรล่ะกับการที่จะได้ รู้ล่วงหน้าเช่นเดือนนี้เด็กๆบอกว่าวันที่สิบเราจะลอยกระทงกันแล้วเด็กๆก็ต้องเตรียมตัวเช่นเตรียมอะไรบ้างคะลูก เตรียมอะไรคะ เตรียมอะไรลูก เตรียมกระทง เตรียม ชุดบางคนจะใส่ชุดไทยบางคนจะใส่ชุดเป็นนางนพมาศบางคนก็เตรียมเสื้อผ้ารองเท้า โอ้โหฉันต้องสวยที่สุดผู้ชายก็บอกฉันก็ต้องหล่อที่สุดใช่ไหม อ่ามาดูซิสิบสองเดือนของไทยนะคะเดือนที่หนึ่ง หนึ่งปีมีสิบสองเดือน อ่ะมาดูซิสิบสองเดือนของเด็กๆเห็นไหมคะเด็กๆกำลังวิ่งรอบอะไรคะเนี่ย รอบโลกโลกของเราเด็กๆกำลังวิ่งรอบๆเรามาดูกันซิว่า ในเดือนแต่ละเดือนนั้นเด็กๆจะได้เตรียมตัวถูกนะคะสิบสองเดือนของไทย เด็กๆก็มีความสุขกับการที่ได้โอ้นี่เราเรียนมาถึงเดือนที่สิบเอ็ดแล้วเหรอเนี่ยเหลืออีกเดือนเดียวก็จะ สิ้นปีอีกแล้ว เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าหนึ่งปีมีสิบสองเดือน ปีใหม่ทุกคนชอบใจก็คือเดือนที่หนึ่งเดือนเดือนอะไรคะลูก เดือนมกราคมนั่นเองเห็นไหมปีใหม่เนี่ยก็เตรียมอะไรกันบ้างเนี่ยเด็กๆก็เล่นอะไรกันคะปีใหม่วันที่หนึ่งมกราคม อู้มีการแลกของขวัญกันใช่ไหมปีนี้ โรงเรียนเราก็จะจัดเหมือนกันนะคะสิ้น สิ้นเดือนวันที่สามสิบธันวาคมเด็กๆก็ต้องเตรียมของขวัญกันคนละหนึ่งกล่อง แล้วก็มารวมกันในสายชั้นแล้วเราก็มามาทำอะไรกันคะ มาแลกเปลี่ยนกัน เออเธอจับได้ของฉันฉันไม่บอกว่าฉันใส่อะไรมาข้างใน เห็นไหมบางคนก็ใส่ตุ๊กตาบางคนก็ใส่ขนมบางคนก็ใส่อะไรคะ กล่องเล่นเห็นไหมใครใส่กล่องเล่นมาเพื่อนจับสลากได้ของเล่นอุ้ยดีใจจังเลยได้ของเธอ สวยจังเลย ของฉัน ของฉันฉันไม่บอกว่าเป็นอะไรแกะดูเอาเองใช่ไหม เด็กๆก็เป็นไงเล่นเป่าลูกโป่งกัน เล่น เกมสนุกสนุก แล้วก็ได้ของรางวัล คุณครูก็เป็นไง จัดอาหารขนมมาเลี้ยงเด็กๆใช่ไหมคะ เดือนที่หนึ่งเดือนมกราคม ทำให้เด็กๆมีความสุข ในเดือนนั้นก็จะมีวันเด็กแห่งชาติด้วยเราฉลองวันปีใหม่แล้วสัปดาห์ที่สอง ของเดือนมกราคมเราก็ไปฉลองวันเด็กแห่งชาติกันนะคะ เอาเดือนที่สอง โอ้ เดือนที่สอง กุมภาพันธ์ กุมภาพันธ์มียี่สิบแปดวัน บางปีก็มียี่สิบเก้าวันนะคะสี่ปีก็จะมีรอบหนึ่ง เป็นยี่สิบเก้าวัน เดือนนี้ก็จะเป็นวันวันอะไรคะ วันอะไรเนี่ยมีการเชิดสิงโตด้วย อู้เก่งมากเลยเอาปรบมือให้เพื่อนหน่อยวันตรุษจีนนะคะ เขาบอกว่า จริงๆแล้วปีนี้จะอยู่มกราคมหรือเปล่าครูไม่แน่ใจนะปีหน้าเนี่ยแต่ว่า เดือนกุมภาพันธ์นั้นนะคะเด็กๆเนี่ยจะเห็นว่าคนจีนเชิดสิงโต ไหว้เจ้าพวกเรานั้นชอบกินขนม ขนมเทียนไม่ใช่ขนมจีนลูกขนมเทียนใช่ไหมแล้วก็มีขนมแล้วก็มีอังเปาด้วยใช่เปล่าเด็กๆเขาจะได้อังเปาจากจากเป็นไง จากอาม้าอากงใครอีกอ่ะ คุณพ่อคุณแม่ของเราใช่ไหมที่เป็นชาวจีนก็จะมี คุณปู่คุณย่าก็จะให้อังเปาเด็กๆเป็น ซองสีชมพู ในนั้นก็จะมีสตังค์หรือเปล่าหรือจะมีของเล่น นะคะอ้าวเดือนที่สองแล้วเดือนที่สาม โอ้ให้ดูหน่อยสิเด็กเขาเล่นอะไรกันเนี่ย เดือนที่สาม อ่ะไอ้ดึงนะได้ชัดๆหน่อย เด็กๆบอกว่าเรื่องเดือนนี้เด็กๆก็ได้เล่นอะไรละ เดือนมีนาคมนิยมเล่นว่าวเพราะได้ลม อ้าวพัดมาเด็กๆเร่งดูตำราถึงคราสอบไล่ปิดเทอม เอาล่ะภาคเรียนที่สองนี่เราเรียนเดือนพฤศจิกายนธันวาคมมกราคมกุมภาพันธ์เดือนมีนาคมกลางๆเดือนเด็กๆก็จะสอบนะคะสอบเสร็จโอ้โหได้หยุดอีกแล้วนี่ไง หยุดอีกแล้วนี่นี่เห็นไหมนักเรียนผู้หญิงก็นั่งอ่านหนังสือการ์ตูนนักเรียนผู้ชายก็โหไปเล่นว่าว เป็นไง สนุกสนานนะคะเดือนมีนาคมช่วงลมพัดผ่าน เด็กๆก็สนุกสนานเดือนที่สี่เดือนที่สี่ เมษายน ผู้คนร้อนยิ่ง ลมนิ่งแสงแดดแผดเผา สงกรานต์สาดน้ำบ้านเราบรรเทาความร้อนผ่อนคลาย เดือนเมษายนนี่เป็นเดือน ที่มีประเพณีประเพณีอะไรคะ ประเพณีอะไรลูกประเพณีสงกรานต์ใช้เขาใช้อะไรเล่นกันสงกรานต์เนี่ย
ปืนฉีดน้
ปืนฉีดน้ำใช้น้ำเล่นสงกรานต์กันเพราะอากาศร้อนเด็กๆเขาจะได้เล่นสงกรานต์บางคนก็ไปเที่ยวชายทะเลไปพักผ่อนไปเล่นน้ำ โดยเฉพาะเราอยู่หัวหินใช่ไหมเราก็จะไปเล่นน้ำกันให้สนุกเลยนะคะนี่ก็เป็นฤดูร้อน เราก็ได้ผ่อนคลาย อ้าวเดือนที่ห้าเด็กๆทายที่เดือนอะไร เดือนที่ห้าเดือนพฤษภาคม โอ้ปิดภาคเรียนไปได้กี่เดือนพฤษภาคมวันที่สิบเจ็ดหรือวันที่สิบหกพฤษภาคมเราก็จะเปิดภาคเรียน พฤษภาคมเข้าฤดูฝนผู้คนเตรียมการหว่านไถเด็กๆชักชวนกันไปโรงเรียนเปิดเทอมใหม่อีกครั้ง เห็นไหม นักเรียนก็มีความสุขได้มาเจอเพื่อนหลังจากที่เราห่างหายไม่เจอหน้ากันแค่สองเดือนใช่ไหมคะเมษาหนึ่งเดือนมีนาอีกครึ่งเดือนพฤษภาอีกครึ่งเดือนเป็นสองเดือน อ้าวมาแอบดูเดือนมิถุนายนฝนฉ่ำ คราคร่ำลำน้ำทุกหนชาวไร่ชาวนาทุกคนรับฝนสดชื่นกันจริงเดือนที่หกเดือนมิถุนายนเป็นช่วงฤดูอะไรคะลูก ฤดูฝนฝนมาแล้วชาวนาก็ชุ่มฉ่ำ ชาวนาก็ไปทำนาทำไร่กันแล้วได้เวลาแล้วเด็กๆไปโรงเรียนก็ต้องเตรียมอะไรคะ เตรียมร่มมาด้วยเตรียมเสื้อกันฝนมาด้วยไปโรงเรียนนะคะ อ้าวเดือนนี้เป็นเดือนฤดูฝนเดือนที่หกมาดูเดือนที่เจ็ด กับเดือนที่แปด เดือนกรกฎาคมสิงหาคมชื่นชมบวชพระ เข้าพรรษาผู้คนนบนิ้ววันทามุ่งมา่ปรารถนาผลบุญ เดือนนี้จะมีวันสำคัญทางศาสนาเราเรียกว่าวันอะไรคะ วันเข้าพรรษา วันอาสาฬหบูชาเราก็มีกิจกรรมใช่ไหมคะทำบุญแล้วเข้าพรรษาแห่เทียนเข้าพรรษาไปถวาย เทียนพรรษาที่วัดผ้าอาบน้ำฝน ญาติเราที่เป็นผู้ชายก็อาจจะบวช นะคะใน ประเพณี บวช ในพระพุทธศาสนา เจ็ดแปดเอาเดือนที่เก้าเดือนที่เก้า กันยายนเด็กๆรื่นเริงรื่นอากาศสดชื่นแจ่มใส ดูเหล่าไม้ดอกไม้ ชูช่อกอสวัยสวยงามแสดงว่าเป็นช่วงฤดูฝนนะคะ แล้วก็เด็กๆก็มีความสุขกับการ สนุกสนานกับอะไรคะลูกต้นไม้ดอกไม้ที่สวยงาม เดือนที่สิบตุลาคม ยี่สิบสามตุลาคม ก้มกราบพระปิยมหาราชพระองค์ผู้ทรงเลิกทาสประกาศให้ไทยเป็นไทย เราก็มีวันทำบุญออกพรรษานะคะก็เรียกว่าตักบาตรเทโว ในเดือนนี้ก็จะมีวันปิยมหาราชก็คือพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าที่ทรงมี พระ กรุณาธิคุณต่อคนไทยนะคะมากมายหลายด้าน เราก็จะไปถวายบังคม และลึกถึง คุณงามความดีของพระองค์ท่าน เอาละเดือนที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนลำน้ำทุกหนเอ่อล้นริมคลองสองฝั่งลอยกระทงสวยจริงสนุกจังสมหวังขอพรคืนเพ็ญ เป็นไง เด็กๆก็เตรียมตัวไปอะไรคะลูก ลอยกระทงกันแล้ว โอ้เก่งจังเลย โอ้เห็นไหมร้องเพลงลอยกระทงก็เก่งด้วย คุณครูแค่ขึ้นให้แค่นั้นแหละเด็กๆร้องได้เดี๋ยวจะให้ร้องสักหนึ่งเพลงดีไหม เดือนพฤศจิกายนเด็กๆก็จะเห็นว่านี่แหละเดือนนี้เดี๋ยวเราจะได้ลอยกระทงกันแล้วนะคะ แล้วก็ใครอยากจะเรียนเก่งใครอยากจะได้อะไรก็เป็นไงคะขอพรพระแม่คงคาขอขมาต่อพระแม่คงคาว่าเรานั้น ทั้งกินทั้งดื่มทั้งชำระร่างกายทิ้งสิ่งสกปรกลงไปในน้ำก็ต้องไปขอขมา ขอขมาเพื่ออะไรล่ะเพื่อให้แม่คงคานั้นได้ให้อภัยเราแล้วเราก็จะได้อะไรลูกประสบความสุขความเจริญ อ่ะเดือนสุดท้ายเดือนธันวาคมนะคะ มีวันเฉลิมก็คือวันที่เท่าไหร่คะลูกวันพ่อแห่งชาติ วันที่ วันที่ห้าธันวาคมเป็นวัน เฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนะคะ อีกวันนึงก็คือฉลองวันรัฐธรรมนูญปีเก่ากำลังจะสูญสิ้น ขอจงไพบูลย์ ทั่วกัน และอีกหนึ่งวันในเดือนธันวาคมนี้เป็นชาวคริสต์เขาเรียกวันอะไรคะ วันคริสต์มาสนะคะเด็กๆก็จะได้ของขวัญจากอะไรเนี่ย เซนต้าซันตาคลอสโอ้โหนะคะเตรียมนะเตรียมรับของขวัญไว้นะเดือนหน้า นะคะนอกจากนั้นก็จะมีวันรัฐธรรมนูญซึ่งเราคนไทยเราได้มี รัฐธรรมนูญใช้นะคะโดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ดพระราชทานให้กับคนไทยนะคะ เอาล่ะหลังจากนั้นก็จะเป็นวันขึ้นปีใหม่เห็นไหมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่อีกแล้วเด็กๆก็จะได้ฉลองกันอากาศช่วงนั้นก็หนาวด้วยเห็นไหมคะดูการแต่งกายของเขาสิ ใส่เสื้อหนาวมีผ้าอะไรนะ ผ้าพันคอนะคะกันหนาวไว้นี่ก็เป็นความสุขของเด็กๆนะเขาบอกว่า เด็กๆก็เมื่อหนึ่งครบสิบ สิบสองเดือนเราก็เป็นไง สิบสองเดือนมีสามฤดูกาลเวียนผ่านวนไปเช่นนี้หน้าหนาวหน้าร้อนหน้าฝน มีปีเก่าสิ้นไปปีใหม่ก็มาแทนนะคะเอาเวียนกันอย่างนี้แหละนี่แหละเด็กๆก็จะหมุนเวียนกัน ฤดูผันผ่านนะคะ เด็กน้อยเติบใหญ่ในไม่ช้า เร่งเรียนเร่งรู้วิชาวิทยามุ่งหน้าพัฒนาชาติไทยนะคะเอาล่ะเด็กๆมีความพร้อมที่จะเรียนก็จะมีความสุขกับการเรียน เห็นไหมคะ เอาล่ะหนึ่งปีมีสิบสองเดือนวันนี้เอามาฝากเด็กๆให้เห็นว่าเราต้องเรียนรู้ในเรื่องของ วันเดือนปี ฤดูกาลและก็ตามมาด้วยอะไรลูกชีวิตประจำวันของเราต้องใช้ ให้ ให้เกิดประโยชน์ดังนั้นเด็กๆรู้วันรู้เดือนรู้ปศ รู้เดือนไหนมีอะไรเราก็จะได้ปรับตัวของเราได้ถูกนะคะเอาละค่ะหยิบสมุดขึ้นมา คุณครูจะทดสอบก่อนเรียนอีกสิบข้อวันนี้เขียนกลางหน้ากระดาษว่า